Hey yo สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ผมแลนซิลอตนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Apex Legends นะครับผม ซึ่งเป็นเกมที่ต้องบอกว่าตอนเนี้ย ซึ่งผมเชื่อว่าแม่งไม่มีใครหรอกที่ไม่รู้จักนะครับ เพราะว่ายอดคนเล่นเนี่ย ตอนเนี้ยนะทะลุไปถึง ยี่สิบห้า ล้านคนแล้วนะครับผม โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมเกี่ยวกับความลับของไอเทมสีทองนะครับผม ผมจะพูดถึงแค่ไอเทมสีทองที่เป็นไอเทมสวมใส่เท่านั้นนะครับ จะไม่รวมถึงพวกอาวุธที่เป็นสีทองนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับ เรามาดูไอเทมสีทองชิ้นแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือหมวกทองนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าหมวกทองของเรานะครับ จะคอยลด damage จากการ headshot ให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเอฟเฟกต์พิเศษของมันก็คือจะช่วยลด cooldown ของ skill ทุก skill ของเรานะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Tactical Skill หรือว่า Ultimate Skill นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าโกงเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะโกงน้อยกว่าชิ้นอื่นๆ นิดนึงนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยว่ามันโหดสัตว์รัสเซียมองโกเลียโยเกิร์ตนะครับ มาดูไอเทมชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือเกราะทองนะครับ ซึ่งเกราะทองนะครับสามารถดูดซับ damage ให้เราได้ หนึ่งร้อย damage นะครับ แล้วเอฟเฟกต์พิเศษของมันก็คือ เมื่อเราทำการ finish ศัตรูนะครับ ก็จะทำให้เกราะที่เราสูญเสียไปเนี่ยกลับมาเต็มเหมือนเดิมได้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะครับ ผมผมยังถือว่าไม่ค่อยโกงเท่าไหร่นะ เพราะว่าการที่ทำให้เกราะเต็มก็ต้องแลกมาด้วยเวลาในการ finish ศัตรูนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันเจ๋งไหม ก็ต้องบอกว่าแม่งโคตรเจ๋งเลยนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปก็คือกระเป๋าทองนั่นเองนะครับ เจ้ากระเป๋าทองเนี่ยนอกจากจะเพิ่มสล็อตเก็บของให้มากขึ้นนะ คือแม่งสามารถยัดบ้านเข้าไปได้ข้างหลังนะครับ
Nope.
เอฟเฟกต์พิเศษของมันเนี่ยก็คือว่าเวลาเราใช้ไอเทม heal ทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกราะ syringe medkit หรือว่าแม้แต่ Phoenix นะครับ มันจะทำให้ลดเวลาในการใช้ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะนะครับ ผมยกตัวอย่างนะ สมมติว่าเราใช้ medkit เนาะ สมมุติว่าเวลาในการใช้ medkit เนี่ย มันอยู่ที่ ห้า วินะครับผม แล้วถ้าเรามีเจ้าไอเทมชิ้นเนี้ย เวลาเราใช้ medkit นะครับ มันก็จะเหลือเวลาแค่ สองจุดห้า วิในการใช้เท่านั้นเองนะครับผม ซึ่งไอเทมนี้ผมชอบมากๆเลยนะ มันแลดูจะโกงนะครับผม อืม จริงๆ แล้วลองคิดดูนะ ถ้ามันตกไปอยู่ในมือของตัวละคร Lifeline นะครับ มันมีความสามารถพิเศษก็คือว่าเวลามัน heal เนี่ย มันจะ heal เร็วกว่าตัวอื่นไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วถ้ามันได้ไอเทมชิ้นนี้นะครับผม จะบวกความเร็วในการ heal ไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมคิดดูแล้วกันนะครับ มันก็จะ heal แบบรัวๆเลยนะครับผม ไอเทมชิ้นนี้ผมคิดว่ามันเอาไว้ combo กับ Lifeline ได้ดีมาก แล้วก็ตัวอื่นก็สุดยอดไปเลยนะครับผม โอเคครับผมมาถึงอันสุดท้ายกันแล้วนะครับผม นั่นก็คือ Knockdown Shield สีทองนั่นเองนะครับ หรือเรียกเป็นภาษาไทยๆว่า โล่ป้องกันเวลาล้ม ทำไมมันดูกากๆวะ โอเค เอาเป็นว่าเราจะเรียก Knockdown Shield สีทองแล้วกันนะครับผมสำหรับ Knockdown Shield นะครับผม เมื่อเราโดน Knockdown นะครับ หรือว่ายิงแล้วเราร่วงเนี่ย เราจะสามารถกดมาบล็อก damage ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ damage นะครับผม แล้วเอฟเฟกต์พิเศษของ Knockdown Shield สีทองก็คือ เราสามารถชุบตัวเราเองได้นะครับผม โดยการกด E ค้างนะ ถือว่าโหดสัตว์นะครับผม เป็นไอเทมที่คือว่ากูไม่ต้องงอเพื่อนนะนะครับผม ไม่ต้องรอให้เพื่อนมาชุบนะครับ ถือว่าเยี่ยมมากๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าศัตรูมันน็อกดาวน์เราแล้วมันอยู่ใกล้ๆเรานะครับผม ก็ชิบหายนะครับ มันก็สามารถยิงเราได้อยู่ดีนะ หรือไม่มันก็จะทำการ finish เรานะครับผม ซึ่งไอเทมนี้ถามว่าเจ๋งไหมสำหรับเอฟเฟกต์นี้ผมว่าเจ๋งนะครับ ถ้าเกิดเราน็อกดาวน์ไกลๆนะ จะได้ไม่ต้องแบบว่าเป็นภาระให้กับคนในทีมนะครับผม นี่ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆของเกมนี้นะครับผม ซึ่งผมคิดว่าคงจะมีประโยชน์ต่อผู้เล่นใหม่ หรือไม่ก็ผู้เล่นที่เล่นแล้วยังไม่รู้นะครับ ผมหวังว่ามันจะมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้ว See you again next time. บ๊ายบาย จบๆ